สวัสดีครับ ขอพรีวิวหลักสูตร การสร้างเครื่องมือประกอบการโค้ช Coaching Tool ครับ เครื่องมือประกอบการโค้ชของโค้ชแต่ละท่านย่อมแตกต่างกัน เพราะสไตล์การโค้ชของแต่ละท่านมีความแตกต่างกันครับ ในหลักสูตรนี้มุ่งเน้นให้ผู้เรียนสามารถที่จะเห็นภาพของการสร้างเครื่องมือประกอบการโค้ชที่เป็นตัวอย่างในแต่ละหมวด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้คำถามผ่านรูปภาพ หรือการสร้างชุดคำถามผ่านคำสำคัญต่างๆ หรือการใช้หนังสือเพื่อเป็นสื่อในการชวนโค้ชชีคุย และหรือการสร้างเรื่องราวที่เป็น metaphor มีการเปรียบเทียบเปรียบเปย และให้โค้ชชีคิดเสมือนหนึ่งตัวเองอยู่ในเหตุการณ์นั้น ก็จะกลายเป็นเครื่องมือที่โค้ชแต่ละท่านสามารถออกแบบและสร้างด้วยตัวเองได้ครับ งั้นตัวอย่างในเนื้อหาของหลักสูตรนั้นก็เป็นเพียงแนวคิด เป็นเพียงกระบวนการหนึ่งที่จะทำให้ผู้เรียนเกิดแง่คิดว่า อ๋อ แล้วถ้าเกิดเราจะใช้หนังสือ เราจะใช้หนังสืออะไรที่เป็นประสบการณ์ของเรา หรือเราจะใช้เครื่องมือที่เป็นการ์ด เป็นรูปภาพ เป็นข้อความ เป็นโมเดลต่างๆ การ์ดนั้นควรมีลักษณะอย่างไร ชุดคำถามที่เราจะสร้างขึ้น เราควรจะสร้างชุดคำถามแบบไหน ที่สอดคล้องกับสไตล์ของเราครับ ผู้เรียนจะสามารถที่จะผสมกลมกลืนเนื้อหาที่ได้ฟังพร้อมกับเชื่อมโยงไปที่แนวคิดของตัวเอง ในการสร้างเครื่องมือประกอบการโค้ชในสไตล์ของตัวเอง พอเราได้เครื่องมือนั้นแล้ว ลองนำไปประยุกต์ใช้ดูครับ ท่านจะเห็นความสนุกสนานมหัศจรรย์ครับ เพราะอะไรฮะ เพราะเราไม่ได้ชี้นำแต่เราใช้มีเดีย ใช้เครื่องมือที่เป็นสื่อสำหรับให้โค้ชชีคิดบนสื่อไม่ได้ตอบคำถามเราโดยตรง แต่แน่นอนครับยังคงใช้ทักษะการโค้ชไม่ว่าจะเป็นการฟังการใช้คำถามเหมือนปกติ ยังอยู่ในกระบวนการโค้ชของเราเป็นปกติครับงั้นเราจะเลือกใช้เครื่องมือในจังหวะไหนของการโค้ชก็ขึ้นอยู่กับสไตล์ของโค้ชแต่ละท่านครับ เพราะประสบการณ์การโค้ชคุณค่าของแต่ละท่าน หรือเครื่องไม้เครื่องมือที่ถูกสร้างขึ้นมาของโค้ชแต่ละท่าน ย่อมมีจุดประสงค์ที่แตกต่างกัน อยากให้ท่านมั่นใจครับว่าการเรียนแล้วจะทำให้ท่านสามารถสร้างเครื่องมือที่เป็นสไตล์การโค้ชของท่านได้อย่างแน่นอนครับ